ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่ช่องชิวว่านะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะยังคงอยู่ใน playlist สาระในเกม Clash of Clans นะครับ ก็ผมจะมาพูดถึงเกม แคลน นะเพราะมีเพื่อนๆขอกันมานะมีเพื่อนๆไม่รู้นะว่าเล่นยังไงนะแต่สำหรับเพื่อนๆที่รู้แล้วก็อาจจะข้ามไปก็ได้นะหรือจะดูก็ได้นะ ก็ยังไงนะฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันแล้วนะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากเลยนะ ก็เกมแคลนนะเราควรที่จะทำเพราะอะไรนะสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะกำลังต้องการช่างให้ครบห้าหลังนะหรือหาเพชรเพื่อมาซื้อช่าง ให้ครบนะเกมแคลนก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยนะที่เราจะสะสมเพชรได้ไวนะเพราะว่ารางวัลในเกมแคลนนะมันมีทั้งไอเทมเวทมนต์แล้วก็เพชร เอ่อสามขั้นนะขั้นแรกยี่สิบขั้นที่สาม สี่สิบแล้วก็ขั้นสุดท้ายขั้นที่หกนะมีให้เลือกแบบหนึ่งร้อยเม็ดนะรวมเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเม็ดนะโดยเฉพาะถ้าเราเลือกแค่เพชรตามสามขั้นนี้นะแล้วก็พวกไอเทมเวทมนต์เรายังจะสามารถขายเพื่อเอามาแปลงเป็นเพชรได้อีกนั่นเองนะครับ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงขออภัยด้วยนะ อ่าเรามาดูกันนะว่าเกมแคลนหน้าตาเป็นยังไงก็ก่อนอื่นนะเกมแคลนจะมาทุกสิ้นเดือนนะประมาณวันที่ยี่สิบสองของทุกเดือนนะคิดว่าจะมาตรงกันทุกเดือนนะผมก็ไม่ได้ จำนะว่ามาวันที่เท่าไหร่นะแต่มาทุกเดือนแน่นอนนะประมาณสิ้นเดือนนะ แล้วก็เกมแคลนนะครับ โดยหน้าแรกนะจะเป็นความท้าทายนะก็คือ quest ที่เราจะใช้ในการทำภารกิจนั่นเองนะครับโดย quest แต่ละ quest นะจะให้เหรียญ รางวัลของเกมแคลนนะเป็นคะแนนเนาะเป็นประมาณเหมือนเหรียญ สร้อยรูปเหรียญเงินนะครับก็จะให้ไม่เท่ากันนะบาง quest ที่ยากก็อาจจะได้เยอะกว่าหรือบาง quest ที่ง่ายก็อาจจะได้ น้อยกว่านั่นเองนะแต่ก็ไม่เสมอไปนะบาง quest ที่มันง่ายนะแต่มันก็ให้ เหรียญที่เยอะนะผมก็เคยเจอนะแบบว่าโจมตีไม่กี่รอบแล้วก็ได้เหรียญมาถึงหกร้อยเลยนะในทางกลับกันนะบาง quest ที่ต้องอืมทำลายกำแพงหรืออะไรพวกนี้นะก็ได้เจอได้เพชรมาน้อยนะเนี่ยทำลายสิ่งก่อสร้างเจ็ดสิบห้าแห่งนะนี่ไม่ใช่ทำลายกำแพงนะ ก็จะได้เออไม่ใช่เพชรนะได้เหรียญมาหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะแล้วก็เหรียญพวกนี้นะถ้าเราสะสมจนครบ สี่พัน นะจะทำให้เราได้เลือกนะครับของรางวัลเพิ่มเติมตอนสิ้นสุดเกมแคลนนั่นเองอีกห้าวันสิบแปดชั่วโมงนะเราจะได้ของรางวัลเพิ่มเติมนะปกติถ้าเราทำนะไม่ต้องทำถึง สี่พัน ก็ได้นะทำแค่ quest เดียวแค่เราได้มาสักเนี่ยห้าสิบเหรียญเนี่ยครับเราจะได้รางวัลทั้งหมดนี้แล้วนะถ้า clan เราไปถึงขั้นสูงสุดที่เหรียญเงินรวมใน clan ทั้งหมด ห้าหมื่น เหรียญนะก็ตอนนี้ clan ผมไปถึงระดับที่สี่แล้วนะถ้าระดับที่ห้าต้องใช้เหรียญ สามหมื่น นะแล้วก็ระดับที่หกลำดับสุดท้ายต้องใช้เหรียญเงินถึง ห้าหมื่น เหรียญนั่นเองนะก็ทุกคนนะจะสามารถทำคะแนนเหรียญเงินนี้ได้แค่คนละสูงสุดก็คือ สี่พัน นะดังนั้นนะในแคลนจะต้องมีคนเป็นอย่างน้อย สิบคนก็ สี่หมื่น นะสิบสองคน สี่หมื่นแปดพัน ก็ประมาณ สิบสาม คนที่ทำภารกิจเกมแคลนได้ครบ สี่พัน แต้มประมาณ สิบสาม คนนะแต่ถ้าทำมากกว่านี้ก็หารเฉลี่ยไปนะแล้วถ้าครบ ห้าหมื่น นะก็จะได้รางวัล ทั้งหกชิ้นนี้เลยสำหรับคนที่เข้าร่วมทุกคนนะทำคนที่เข้าร่วมไม่จำเป็นที่จะต้องทำคะแนนได้ถึง สี่พัน นะถึงจะทำได้แค่ ห้าสิบ แบบที่ผมบอกก็สามารถเลือกได้ถึง หก ขั้นแล้วนะแต่ถ้าเพื่อนๆนะมีเวลาว่างก็ควรที่จะมาทำให้ครบ สี่พัน คะแนนเพราะอะไรมันจะสามารถทำให้เราเลือกของรางวัลได้อีกหนึ่งชิ้นเป็น เจ็ด ชิ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะแล้วก็ ส่วนของแคลนนะอันดับที่สองจะเป็นรายชื่อของเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมนะว่าใครทำอะไรไปบ้างนะก็สามารถหัวแคลนสามารถมาดูได้นะว่าใครเข้าร่วมแล้วใครไม่เข้าร่วมแล้วใครไม่ทำเกมแคลนเลยเขาอาจจะตัดสินใจเตะออกได้นะแล้วก็สำหรับคนที่ทำได้คะแนนเต็มไวที่สุดนะครับก็จะอยู่เป็นอันดับที่หนึ่ง สอง สามไล่ลงมานะคนที่สี่คนที่ห้าก็ไล่ลงมานะก็จะเห็นได้ว่าเนยชินะก็เป็นคนที่ทำเสร็จคนแรกเลยของแคลนผมนะก็ขยันนะครับ อ่าต่อมาก็เป็นรางวัลนะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆแคลนเพื่อนๆนะทำเหรียญเงินได้เกิน ห้าหมื่น มันจะเกิดอะไรขึ้นนะก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะก็แค่จะปลดล็อกรางวัลได้หกขั้นแค่นั้นเองนะ ทำไปมากกว่านี้ก็ไม่ได้อะไรนะแต่ก็สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะแคนมีคนห้าสิบคนแล้วทำคนละ สี่พัน ทุกคนนะก็อาจจะยังไงก็เกินก็ล้นอยู่แล้วนะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะไปโจมตีแล้วให้ดูแล้วกันนะก็อันนี้ผมรับมานะเป็นได้รับดาวหนึ่งดวงในการลบแบบผู้เล่นหลายคนโดยใช้พ่อมดนะก็ใช้พ่อมดกี่ตัวก็ได้นะผมก็ใช้สูตรนี้อยู่แล้วนะ ก็ใช้พ่อมดถึงเก้าตัวนะเดี๋ยวผมไปโจมตีนะก็จะโจมตีบ้านเลเวลเก้านะ อ่านี่เป็นบ้านเลเวลสิบนะก็ข้ามไปถ้าเพื่อนๆโจมตีได้ก็ ก็โจมตีเอานะถ้ารู้สึกว่าทรัพยากรของบ้านสิบมันเยอะเพราะว่า quest นี้ต้องการแค่หนึ่งดาวเท่านั้นนะไม่จำเป็นต้องสามดาวนะครับ อ่าแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะปั๊ม เอ่อเกมแคลนให้เสร็จเร็วๆนะก็มีอีกทางหนึ่งก็คือเพื่อนๆอาจจะไปปล้นของบ้านกลางคืนนะคือรับภารกิจที่เป็นภารกิจบ้านกลางคืนนั่นเองนะแล้วก็ไปปล้นเอานะนี่ผมก็โจมตีแปลนนี้เลยแล้วกันนะก็อาจจะโจมตีง่ายนะเพราะว่า Expo ของอัพอยู่นะ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าทางที่มี Archer Queen นะเข้าไปกำจัดนี้เขา Archer Queen กับ Barbarian King ไว้ด้านนอกนะก็อาจจะกำจัดง่ายนะแล้วเดี๋ยวผมจะล่อปราสาทแคนออกมาด้วยบอลลูนนะ โอเคผมลงบอลลูนไปก็มีปราสาทแคนเป็นมังกรนะแล้วเดี๋ยวผมจะลง Barbarian King ไปทางด้านนี้นะตามด้วย Wizard สามตัวนะลง Golem ตามไปนะ Wizard ตามไปนะ Archer Queen ตามไปแล้วก็ปาหินในปราสาทแคนตามไปนะตามด้วยนักระเบิดกำแพงนะอันนี้ก็อาจจะไปเปิดกำแพงตรงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะนี่มังกรมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะลงน้ำยาพิษตรงมังกรนะ แล้วก็บูทน้ำยาม่วงไปตรงทหารเรานะ นี่ก็ผมก็ให้ เอ่อกองทัพนี้นะจัดการพวกผู้กล้าแล้วก็ปราสาทแคนไปเรียบร้อยนะเดี๋ยวผมจะลงหมูนะ ผมก็จะลงหมูไล่มาจากทางด้านขวาล่างนี้แล้วกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณจุดละห้าหกตัวนะ แล้วก็รอไม่ต้องรีบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงน้ำยาฮิวตรง ตรงป้อมเอ็กโปนะตรงนี้มันอ่าแล้วก็มี ปราสาทแคนยังล่อออกมาไม่หมดนะครับ ผมก็จะลงน้ำยาฮิวตรง ป้อมวิสาตรงนี้ไปนะ ถ้าปราสาทแคนล่อมันไม่หมดแบบนี้ก็มันก็อาจจะทำให้เราโจมตีบางทีอาจจะเฟลไม่ได้สามดาวนะ ก็ต้องระวังกันด้วยนะสำหรับการล่อแคนนะ เพราะว่าบางทีนะบอลลูนเรามันตายหมดก่อนนะ ก็เลยอาจจะทำให้ เอ่อปราสาทแคนที่เหลือยังเอออันนี้ไม่ใช่ตายหมดนะ ปราสาทแคนที่ไม่ออกมา เพราะว่า ไอ้บอลลูนเนี่ยมันเป็นกองทัพที่โจมตีภาคพื้นดินนะ ดังนั้น เราเอาบอลลูนออกไปล่อนะ บอลลูนมันจะไม่ออกมาอยู่แล้วนะ ผมก็พูดผิดไปนะ นี่ก็เหลือ หมูป่าอีกสองตัวนะ ผมดันลืมลงตรงนี้นะ ก็ลงเก็บไปนะ โอเคนะ ตอนนี้ Archer Queen เราตายเกลี้ยงแล้วนะ ก็จะเหลือแค่ เอ่อ wizard ที่จะสามารถกำจัดทหารแคนที่เป็นบอลลูนได้นะ ถ้า อืม เพื่อนๆไปโจมตีแล้วเจอแบบนี้ก็อาจจะล่อแคนด้วยอาจไม่ใช้บอลลูนก็ได้นะ เดี๋ยวผมอาจจะไปแก้ไขกองทัพนี้นะ ผมจะอาจจะไม่เอาบอลลูนออกมาแล้วนะ ผมจะเอาบอลลูนเปลี่ยนเป็นหมูป่าสองตัวแทนนะ เพราะว่าเพื่อเอามาล่อแคนนะ บางทีเอาบอลลูนไปล่อแล้วผมเคยเจอแบบนี้มาประมาณ สองสาม รอบแล้วนะที่มังกรออกมาแต่ว่าบอลลูนไม่ออกมานะ บางทีมันก็อาจจะทำให้เราไม่สามดาวนะ เพราะว่า เออ บอลลูนมันจะไล่ทิ้งระเบิดใส่หมูป่าเรานั่นเองนะ ก็โอเคผมจบไปเลยแล้วกันนะ จะได้ไม่เสียเวลานี่ก็เฟลไปนะ ก็เดี๋ยวผมก็จะขอแก้ไขกองทัพที่ผมใช้อยู่นะ เป็น อ่า ฝึกไปใช้อย่างนั้นนะ ลบก่อนนะ ลบไปนะ แล้วก็แก้เป็นเอาบอลลูนออกนะ แล้วเอาหมูป่าเข้าไปแทนนะ โอเค ก็บันทึกไปนะ ฝึกไปนะ ขอร้องไปนะเนี่ย พอเราโจมตีกลับมาเราก็จะเสร็จนะ เราจะได้เหรียญมา เอ่อ เพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ จาก สี่ร้อยห้าสิบ เป็น หกร้อย นะ แล้วก็ผมจะมาเลือกภารกิจอื่นได้ต่อไปนะ ก็ถ้าเพื่อนๆเจอภารกิจที่เป็นของบ้านกลางคืน ก็สามารถรับแล้วไปทำปั๊มที่บ้านกลางคืนได้นะ เพราะว่าบ้านกลางคืนอย่างที่รู้กันนะ มันสามารถบุกได้เรื่อยๆนะ โดยที่ไม่ต้องมานั่งฝึกทหารนะ แค่รอฝั่งตรงข้ามโจมตีเสร็จนะ ดังนั้นบ้านกลางคืนก็เป็น อืม จุดที่จะใช้ฟาร์มภารกิจเกมแคลนได้อย่างดีเลยนะ แต่ก็ ก็ต้องมาดูนะว่าถ้าอาจจะเพื่อนๆเขาก็อาจจะทำแบบเรานะ ดังนั้นภารกิจเกมแคนของบ้านกลางคืนมันจะอาจจะหายากนะ เพราะมันจะหมดไปนั่นเองนะ ผมก็มีอีกเทคนิคดีๆเทคนิคหนึ่งนะ ก็คือการที่เราจะขุดภารกิจทิ้งนะ ทำยังไงนะ ก็เรามาเลือกขุดภารกิจที่เราอาจจะรู้สึกมันยากเกินไปหรือมันไม่คุ้มที่จะทำนะ ก็เดี๋ยวผมมาดูนะ อาจจะผมจะเอาอันนี้นะ ก็เอาสิ่งกีดขวางออกจากหมู่บ้านตนเอง หรือท่านช่างก่อสร้าง ห้าชิ้นนะ ก็คือลบพวกต้นไม้ออกไป ห้าชิ้นนะ ผมก็จะเริ่มมานะ พอผมเริ่มเสร็จผมจะกดทิ้งไปเลยนะ ก็เราจะทำให้เราไม่สามารถที่จะรับภารกิจได้อีกภายใน สิบ นาทีนี้นะ เราก็อาจจะทำตอนที่เราอาจจะเลิกเล่น หรืออาจจะไปพักไปกินข้าวไปทำอะไรก็ได้นะ เราก็กดทิ้งไว้นะ มันจะสปอนภารกิจใหม่ออกมาเห็นไหมครับ นี่นะ แต่เราจะมองไม่เห็นนะ ถ้าเราจะทำเราต้องกดใช้เพชรสัมไปนะ แต่ผมคิดว่าไม่ต้องนะ รอ สิบ นาทีนะ เพราะว่าเพื่อนๆทุกคนในแคนนะจะเห็นภารกิจเดียวกันหมดนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ภารกิจล่าสุดผมเป็น ห้าดาวของบ้านกลางคืนใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อมาเป็นลูกกระจอกนะ เดี๋ยวผมจะสลับไปดู ไอ ดี อื่นนะครับ ก็ ไอ ดี อื่นก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ อ่าโอเคนะ ไอ ดี นี้นะครับ ก็มาดูภารกิจนะนี่นะเหมือนกันเลยนะลูกกระจอกแล้วก็อันนี้นะก็เก็บดาวสีดวงจากการรบประจันหน้าก็กดเริ่มไปเลยนะใช้เวลาแปดชั่วโมงนะก็เพื่อนๆมาดูกันด้วยนะบางภารกิจมันให้เวลาน้อยนะอย่างอันนี้นะสามชั่วโมงต้องรีบทำนะภายในสามชั่วโมงถ้าภายในสามชั่วโมงทำไม่เสร็จมันจะล้มเหลวมันจะเฟลนะเพื่อนๆจะไม่ได้รางวัลนะเพื่อนๆต้องมาทำภารกิจอื่นนะ ก็การที่เราขุดทิ้งก็เป็นการ spawn quest ขึ้นมาใหม่นะเพื่อให้ clan เราอาจจะทำกันง่ายขึ้นนะถ้าเพื่อนๆจะไปพักพอดีนั่นแหละก็ มาขุดทิ้งนะอย่าปล่อยว่างไว้นะจะทำให้ clan เราเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะก็เวลาที่มันจบภารกิจอีกห้าวันสิบแปดชั่วโมงนะถ้าเพื่อนๆทำได้ถึง สี่พัน แล้ว clan เพื่อนๆทำเหรียญเงินได้ถึง ห้าหมื่น เหรียญนะก็มารับของรางวัลได้หกชิ้นเลยนะแล้วก็ได้ของรางวัลพิเศษอีกหนึ่งชิ้นประมาณนี้นะ ก็เกมแคนก็มีเท่านี้นะ ยังไงนะก็ลองดูกันนะภารกิจมันก็หลากหลายนะนี้ก็ตามที่เขาบอกเลยนะได้รับดาวสามดวงจากคู่ต่อสู้ที่มีศาลากลางเลเวลสิบในการลดแบบผู้เล่นหลายคนนะก็คือต้องไปโจมตีบ้านเลเวลสิบให้ได้สามดาวนะ หรืออันนี้นะใช้ได้รับดาวหนึ่งดวงในการรบประจันหน้าโดยใช้ยักษ์นักมวยนะก็คือใช้ยักษ์นักมวยนะของบ้านกลางคืนแค่หนึ่งค่ายก็ได้นะเนี่ยผมใช้หนึ่งค่ายนะอันนี้ผมก่อนอันนี้ผมใช้ไอ้นี่นะ เปก้าเอ่อซูเปอร์เปก้านะเพราะว่าผมมันต้องการให้ใช้ซูเปอร์เปก้าได้รับดาวหนึ่งดวงนะผมก็เลยใช้แค่หนึ่งค่ายนะผมก็ได้มานี่หนึ่งดาว เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะผมก็ได้รางวัลมาเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูนะสองร้อยห้าสิบเหรียญเงินนะก็ประมาณนี้นะสำหรับทำเกมแคนมันก็ภารกิจมันก็หลากหลายนะภารกิจไหนที่เรารู้สึกว่ายากเกินไปนะก็อาจจะกด เอ่อเริ่มแล้วกดทิ้งไปทุบทิ้งไปนะโอเค ก็สำหรับเนื้อหาคลิปนี้น่าจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันแล้วนะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากเลยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ